ขึ้นกล้องมากอู้ เวอร์จ้าดานแกะกล่องเธอของใหม่ค่ะ เมื่อวานมีโอกาสได้ไปงานเก่งน้ำปิง X เจ้านางมานะคะ ก็เป็นงานเปิดตัวแป้งตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์เจ้านางนะ ก็เดี๋ยววันนี้มาแกะลองใช้กันเลย ของใหม่ในปีนี้นะคะนี่ตัวนี้จะเป็นแป้งอัดแข็งนะคะ ใหม่ล่าสุด ตัวแป้งฝุ่นก็เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุด งาน blush ใหม่มาก ฉันเพิ่งได้มาเนี่ย แล้วก็งานลิปนะคะ ใหม่อีก เดี๋ยวมาแกะลองใช้กันเลยโฉมใหม่มาในโทนตลับสีคาร์บอนนะคะ และนี่จะใช้เป็นเบอร์ สองสำหรับสาวผิวสองสีนะ วันนี้ลงงานผิวมาแล้วนะคะ ใช้ลูกรักตัวเดิมนะคะ cushion เจ้านางสูตรผิว glow นะแล้วก็วันนี้เราจะมาใช้แป้งตัวนี้ต่อเลยนะคะ ก็จะใช้แบบไม่ได้อ่านสรรพคุณอะไรใดๆ รอบแบบเปิดกล่องแกะกล่องเฮอลองใช้เลยเดี๋ยวขออนุญาตใช้คู่กับแป้งนะ แทบแทบแทบนะคะ เมื่อวานไปงานเปิดตัวโอ้ทุกคนห้างแตก <laughs> ทุกคนมารอเจอน้องเก่งน้องน้ำปิงนะคะ แล้วตัวจริงคือแบบออร่ามาก ออร่ากว่าในรูปโปสเตอร์มากเวอร์ ก็เสิร์ฟความฟินให้แฟนๆกันไปนะคะ คนดูเยอะมาก ร้องเพลงเพราะมาก งานผิวก็คือ เดี๋ยวนะ สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยเหมือนผิวดีมาตั้งแต่เกิด <laughs> แต่อยากให้เห็นตั้งแต่แบบว่าเออก่อนทา cushion เนาะ งานผิวฉันก็แบบเออ มีรอยฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจุดด่างดำจุดแดงกระจายทั่วผิวนะคะ ผิวแบบมันไม่มีความสม่ำเสมอนะ แต่พอเราแบบใช้ cushion แล้วก็มาใช้แป้งนี่นะดูสิเนาะมันดูแบบสวยเป็นธรรมชาติมากเลยทุกคนว่าไง สวยไหมเดี๋ยวขอแต่งหน้าให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวมาดู finish โดยรวมกันจ้า จ้าดานเสร็จแล้วค่ะ ลุคสวยแพงวันนี้เป็นยังไงจ๊ะ ให้กี่คะแนนส่วนตัวเอาไปเลย สิบ สิบนะคะ ดูงานผิวที่ทุกคนมันสวยมากคือแบบสวยตอนไหนสวยเหมือนแบบไม่มีอยู่จริง อยู่ๆก็สวยนะคะ คือผิวมันมีความแบบว่า glow นะคะ เหมือนกระเบื้องเคลือบเลยชอบมากถูกใจคนแบบรักผิว glow สาย glow แบบเรานะคะ I love สำหรับลุควันนี้นะคะ ใช้ cushion สูตรผิว glow นะคะ จับคู่กับแป้งตัวใหม่ Skin Glow ตัวนี้นะคะ ได้งานผิวแบบนี้เลยสวยๆนะคะ ใครชอบงานผิวสวย glow แบบนี้นะจ๊ะ กดเลยที่ตะกร้า